Madagascar เกาะที่เต็มไปด้วยความมหัศจรรย์ วันนี้ผมจะพาไปดูป่าหินสุดแปลกตา ที่นั่นมีแต่ยอดหินแหลมคมนับไม่ถ้วน สูงเสียดฟ้า มองไปทางไหนก็เจอแต่หิน นี่มันอะไรกันเนี่ย ผมอุทานออกมาด้วยความตกใจ มันเหมือนเขาวงกตที่สร้างจากหินทั้งก้อน น่าเหลือเชื่อที่ธรรมชาติสร้างสรรค์สิ่งนี้ขึ้นมาได้ ลมและฝนกัดเซาะหินปูนเนี่ยมานานนับล้านปีทำให้เกิดเป็นภูมิประเทศที่ทั้งอันตรายและสวยงาม การเดินในป่าหินไม่ใช่เรื่องง่าย ต้องระวังตัวตลอดเวลา เพราะพื้นผิวขรุขระและแหลมคม แต่ความเงียบสงบที่นี่มันช่างน่าทึ่ง ผมได้ยินแค่เสียงลมที่พัดผ่านยอดหินสูง ระวังด้วยนะ ตรงนั้นลื่น ไกด์ท้องถิ่นเตือนผม นี่คืออาณาจักรแห่งหินที่ยิ่งใหญ่และเงียบสงบ ป่าหินแห่งมาดากัสการ์เป็นเครื่องพิสูจน์ถึงพลังแห่งธรรมชาติ ที่สามารถสร้างสรรค์ความงามที่น่าทึ่งและอันตรายได้ ที่นี่คืออีกหนึ่งความมหัศจรรย์ของโลกที่เราต้องอนุรักษ์ไว้